ธัญวาทค่ะ คุณเคยฟัง มหาภารตยุทธของอาจารย์วีระไหมคะ อาจารย์วีระเล่ามหาภารตยุทธ การทำสงคราม18 วัน แต่เป็นหนังสือขนาดนี้4 เล่ม แล้วก็เล่าเรื่องที่ เกี่ยวข้อง กับในมหาภารตยุทธมากมายที่เรารู้จักกันก็เช่นเรื่องของสกุลตลา นะคะสาวิตรี นี่เป็นเกร็ดที่แทรกอยู่ในมหาภารตยุทธสนุกมากจริงๆค่ะ เพราะลูกเขาซื้อ เทปท่านไว้ แล้วก็นั่งฟังระหว่างนั้นดิฉันยังไม่ได้อยู่เชียงใหม่ ขึ้นล่องกรุงเทพเชียงใหม่ ไม่รู้กี่เที่ยวไม่จบสักที18 วัน ยิ่งวันสุดท้ายแล้วกรุงเทพเชียงใหม่ไม่รู้กี่ครั้งกว่าจะจบ ในวันที่18ถือว่าเป็นเรื่องที่ ท่านทั้งหลาย ควรจะหามาฟัง เพราะได้ความรู้มากมายเหลือเกินแล้วก็มีเกร็ดแทรกมากมาย ตอนนี้อาจารย์วีระก็เลิกทำซะแล้วไปเป็นพิธีกรซะแล้วดิฉันก็อยากจะเรียกร้องว่ากลับมาเถอะ มาเล่าเรื่องเทพเหมือนกัน จะได้ความรู้อย่างดียิ่ง ใครๆรู้จักอาจารย์วีระก็ช่วยไปตามกลับมาที ในเรื่องนี้ก็ละไม้กันอีกแต่มันเป็นเรื่องที่ท่านทั้งหลายรู้ดีอยู่แล้ว คือ มหาเทพมหาศิวะที่ต้องเรียกว่ารุทรศิวะ ไม่ใช่สดาศิวะเป็นองค์ลงมา ลองลงมา พระรุทรศิวะนี่ ก็พาพระแม่สตี ทรงเที่ยวไปเรื่อยๆจนถึงเมือง นรมทา แต่ออกอย่างเสียงอย่างเขาก็ต้องบอกว่า เมือง นรมดา หรือเมืองโคทาวรี ปรากฏว่าตอนนี้ก็ทรงหยุด ปรากฏว่าอีก หยุดพัก แล้วก็ มองไปเห็น ผู้ชายสองคน ยืน ท่าทางเป็นทุกข์ นั่นคือท่านมองเห็นพระราม กับพระลักษมณ์นี่รามเกียรติ์เข้ามา รามเกียรติ์ที่เราดูเป็นโขนกันท่านทั้งหลายรู้เรื่องหมดแล้ว แต่ที่จริงถ้าจะรามเกียรติ์อย่างที่เคยเล่า เขียนรามเกียรติ์นี่ต้องเป็นเรื่องรามเกียรติ คือเกียรติยศของพระราม และเรื่องรามเกียรติ์นี้ มาจากรามายณะ คุณอ่านรามายณะดีกว่า เพราะรามายณะนี่เป็นเรื่องที่งดงาม ให้ความรู้มากมายมหาศาลเพราะรามเกียรติ์ของเรา ส่วนใหญ่จะทำเป็นบทโขนทั้งหมด คุณรู้เรื่องรามเกียรติ์ในบทโขน ที่ฉันกล่าวถึงท้าวราวัณ ในรามเกียรติ์ คุณก็งงว่า แล้วท้าวราวัณองค์ไหนล่ะ ท้าวราวัณนี่ก็คือทศกัณฐ์ ที่เราบอกว่า10 เศียร20 กร จึงบอกนะว่าตัดเสื้อใส่ยากเหลือเกินนั้น นี่คือชื่อท้าวราวัณ ซึ่งอยู่ในรามายณะ เพราะฉะนั้นว่างๆ ก็ไปหารามายณะมาอ่านจะบ้างวันนี้บอกแต่เพียงบา วันนี้ ก็มองไปก็เห็นพระรามกับพระลักษณ์ยืนอยู่ด้วยกัน พอเห็นพระรามกับพระลักษณ์เท่านั้น พระศิวะ ก็ก้มพระเศียร ให้กับพระราม แล้วก็ประทานพระพรให้ อย่าว่าแต่เราจะเห็นแปลกเลยนะคะ พระสตรีท่านก็แปลกพระทัย มหาเทพ ทำไม จึงค้อมพระเศียร ให้ความเคารพ ต่อผู้ชายในป่าสองคนนั้น ก็ถาม ข้าแต่เดวะ ซึ่งพระองค์นั้นเป็นเทพมันสูงสุด แม้แต่พราหมณ์มันสูงสุดเทวะต้องสูงสุดทั้งหมดก็ต้องให้ความเคารพพระองค์ ทำไม พระองค์จึงต้องเคารพ ต่อบุรุษที่ยืนอยู่กลางป่าคู่นี้ มันมีเหตุอะไรไม่ได้คิดเลยนะ ขอให้พระศิวะเทพ เล่าให้ฟังทีสิ ว่าทำไมเป็นอย่างนั้น พระศิวะก็ทรงตอบโอ้พระนาสติ ฟังคำของข้าอีก ข้าจะอธิบายให้ฟัง ความจริงนั่นคือ ราม กับลักษมันที่เราเรียกกันลักรักนั่นที่จริงคือลักษมัน เป็นโอรสของกษัตริย์ท้าวทศรถ คนที่มีผิวขาวนั่นคือ ลักษมัน เป็นน้องของชายของ พระราม คนที่เป็นพี่ ประหลาดไหมคะเราเชื่อว่าพระลักษมัณ ที่เกิดนั้น ไม่ใช่เป็นสังเป็นที่เกิดมาของเราว่าอย่าง แต่ ในภาคนี้ เขาบอกว่า พระลักษมัณ เป็น ภาคอวตาร ของพญาเสสนาค เสสะนี่แปลว่าเป็นส่วนอันไม่มีที่สิ้นสุดเราเรียกเศษส่วนนี่ค่ะ แต่ที่นี้คือเสสะ เป็นพญาเสสนาค พญาเสสนาคคืออะไร เรารู้จักชื่อกันในพญาอนันตนาคราชมีเศียรมากมาย อันมิมีสิ้นสุด พระลักษณ์ มีภาคอวตารมาจากพญาอนันตนาคราช ส่วนคนพี่ เป็นภาคอวตาร ของพระวิษณุเทพ พระราม เป็นภาคอวตารเป็นส่วนหนึ่งของพระวิษณุ แบ่งภาคมายังโลก เพื่อปกป้องคุ้มครองโลกให้มีความสุข สองพระองค์นี้เสด็จลงมาอวตารลงมา เพื่อให้โลกพ้นจากทศกัณฐ์ คือยักษ์ราวัณ ซึ่ง ในเกร็ดย่อยคงต้องแยกไปเล่าว่า เรื่องของพระรามพระลักษณ์นั้น ที่คุณรู้ดีนั้น มันมีข้อแตกต่างอีกหลายอย่าง ในเรื่องของ ที่เราจะเล่าว่า เริ่มต้นจริงๆนั้นเขามีมาอย่างไร ก็ไม่เหมือนกันอีก ตอนนี้จะเล่าถึงสองพระองค์ซะก่อน เพราะว่าพระแม่สตี ถึงจะ ฟัง รุทระศิวเทพรับสั่งแล้วก็ยังไม่เชื่อ เป็นไปได้ยังไง เอาละ แต่ถ้าเผื่อว่าพระสตรีไม่เชื่อ พระศิวะก็บอกก็ลองดูสิ พระสตรี พยายามที่จะหลอกในการแปลงพระองค์ เป็นรูปสีดา เหมือนกันนะคะ เหมือนกันในเรื่องของ รามเกียรติ์ ที่มีการแปลงกายเป็นนางสีดา เรื่องนี้ พระสตรีแปลงเป็นนางสีดา และ เดินเข้าไปหาพระราม พระรามไม่ต้องสน ถ้าคนฉลาดก็ต้องนึกอุตส่าห์ตามในป่ายักษ์ออกไป อยู่ๆ พระแม่สีดา จะเดินเข้าไปหาได้อย่างไร พระรามซึ่งเป็นภาคอวตารของพระวิษณุ ต้องทรงรู้จักพระแม่สตีเป็นอย่างดี ก็เลยถาม พระแม่สตีเสด็จมาถึงนี่ มีธุระอะไร พระรามถามนะนี่ไม่ใช่พระวิษณุนะคะเพราะพระรามเป็นภาคอวตารของพระวิษณุ ก็ต้องทรงทราบ พระแม่สตรีในร่างของสีดา ก็อึ้งไปเลยก็บอกว่า นึกในพระทัยแน่แล้ว บุรุษผู้นี้ไม่ใช่พระราม ต้องเป็นพระวิษณุเทพแน่ ก็กลับคืนร่างเป็นพระแม่สตรี แล้วก็บอกว่า ข้ากับพระรุทระศิวเทพ ได้มาถึงนี่ ได้เห็นท่าน ตามหานางสีดาอยู่ เพราะฉะนั้น เมื่อท่าน ได้รับความเคารพ จากมหาเทพ ข้าพเจ้า ก็ได้ คิดว่าควรมาทำความเคารพท่านด้วย และท่านไหนลองเล่าสิเรื่องเป็นไงพระนางก็เล่าเรื่องตั้งแต่นางสีดาถูกยักษ์ราวัณเอาตัวมาและตามหา ปรากฏว่า เรื่องนี้ ก็ได้มีเรื่องซ้อนขึ้นมาอีกว่า ทำไม พระศิวะ จึงเคารพ พระวิษณุนะคือ ในขณะที่ พระวิษณุในร่างของพระราม เล่าเรื่องพระรามกับนางสีดาให้พระสตรีฟัง แล้วก็เล่าต่อไปอีกว่าทำไม พระราม ซึ่งเป็นภาคอวตารของพระวิษณุพระวิษณุนี่กับพระศิวะ ทำไม จึงเป็นเทพที่เกือบจะเรียกว่าคู่เคียง กันมาตลอด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า พระราม เล่าให้พระสตรีฟังว่า พระวิษณุเทพกับพระรามมัน เป็นเทพที่อยู่ในชั้นเดียวกันได้อย่างไรเอาไว้ก่อนค่ะ